สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้อง แม่ตาสิพาย่างไปตลาดพี่น้องตลาดใกล้บ้านแม่ตาละ แต่แม่ตาบ่มักย่างไปทางในเมืองย่างเข้ามาทางลัดทางป่าพี่ ทางย่างเล่น ย่างไปตลาดไปซื้อผักคิดอยากกิน สินึ่งบ่หรือว่าสินึ่งผัก อยากกินนึ่งปลาก็ปานนั้นอยากกินป่นก็ปานนี้พี่น้องพอกันเลย โอ้ยเสียงเฮลิคอปเตอร์พี่น้องเอ้ยเสียงยนต์ ลงต่ำต่ำยนต์ทหาร แปลกพี่น้อง มันหยังยนต์คือบินไปบินมาเนาะเขาเจ้าเรียนบ่เขาเจ้าฝึกเขาเจ้าซ้อมบ่ย้านเรียนเนาะ อืม ย่างลิ้นนำกันเด้อพี่น้อง เนาะ สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ย่างลิ้นกับแม่ตาคือเก่าพี่น้อง ย่างไปตลาดกะแม่นย่างลิ้นนำ ตามออกกำลังกาย มีคนย่างมาตัวหน้าแม่ตา แม่ตาก็สิได้นั่นไว้เด้อพี่น้องเด้อจักหน่อย ย่างลิ้นไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็ดีฝนบ่ตกหั้นนะแต่ว่าฟ้าก็บดอยู่พี่น้อง แม่ตาก็อยากย่างย่างออกกำลังกายแหละพี่น้องย่างลิ้นเนาะ ย่างลิ้นไปนำกันพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากันโอ้ยบรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศดีขนาดเลย หมูสู้ ว่ามันมีแต่แม่ตาได้หลายคนอยู่ย่างเขาเจ้าก็เบิ่งแม่ตาแล้วว่าเป็นหยัง คือถ่ายอัน <laughs> กล้องไปนำ ตาก็หาถ่ายเห็นบ่เขาเจ้าย่างไปทางหลังแม่ตา ทางหน้าก็มาอีกแหละพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าย่างนะ เป็นหยังดังเนาะ ย่างคนเดียวย้านย่างหลายคนค่อยบ่ย้านเนาะพี่น้อง ย่างจักหน่อยยามผักออกแม่ตาก็มาเก็บผักแหละพี่น้องเอ้ยเว้าแต่เรื่องเก็บผักคนมักเก็บผักเด้อพี่น้อง หาเก็บผักไปซุปไปยำกินแหละพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าย่างออกกำลังกายเขาเจ้าย่างไวๆผู้ย่างมาทางหน้า แต่ทางหลังแม่ตาเขาเจ้านั่น คันถึงท่าแม่ตาเว้าผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยแม่ตาเฮ็ดอันใดบ่ดีบ่งามก็ได้เนาะ อืม ย่างลิ้นไปด้วยกันจ้า ชมธรรมชาติ บรรยากาศโอ้อากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นะทุ่งไร่ทุ่งนากะงามพี่น้อง อะไรแม่ตาสิถ่ายให้เบิ่ง จะนายามเก็บผักแม่ตามาเลาะเก็บผักอยู่แถวนี้ ซูมเชียว ย่างลิ้น หุ่นแม่ตาซะ นะ อากาศบ่ดีงามพี่น้องเอ้ยบ่หนาว แม่ตาใส่เกิบย่องเลยเนี่ย <laughs> ใส่เกิบส้นสูง บางเทื่อกะอารมณ์ดีใจดีก็อยากแต่งตัวงามน้อยนึงเนาะพี่น้อง บางเทื่อกะโอ้ยหัวหยองท้องปุ้งพี่น้องเอ้ย ย่างไปกะไก่ไก่เติบได้พี่น้องบ่ฮู้จักว่าจักลักบ่ ย่างเมื่อยนึงหั่นแหละค่อยฮอด แม่ตามักมาย่างลิ้นเลยๆอยู่ดอกแถวนี้ ย่างเลยๆอยู่ ย่างคนเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตะเวนกำลังรับใกล้จะตกดินแล้วพี่น้องเห็น บ่ แสงตะวันลับขอบฟ้าแล้ว ทางข้างหันก็มีขยับเดินบาทเขาเจ้าก็มาลิ้นกีฬาเตะบาทมันยังมี เดินลิ้นเดินอย่างไม่ตาหักบ่ได้นะ หิวกระตานำ แม่ตาสิไปตลาดไปซื้อผักซื้อหญ้าแม่ตา อยากไปเก็บเอาก็ได้อยู่ ซื้อเอาจากน้อยแล้วก็สิมาคั่วซีนให้ลูกเนาะพี่น้อง คั่วซีนแม่ตาก็สิกินป่าแหละสินึ่งป่า ซื้อผักมานึ่งใส่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยย่างไปตลาดเนาะ ย่างไปตลาดบางทีไปฮอดตลาดแม่กล้าแม่ต้าก็บ่กล้าถ่ายดอกพี่น้อง มันก็เป็นตลาดน้อยๆประจำอันหมู่บ้านแม่ต้านี่แหละ แบบสุกเสริญนะนะพอไปซื้อได้บ่เป็นตลาดใหญ่ดอกพี่น้องสำหรับแบบ ผู้เพิ่นมีอายุเพิ่นไปบ่ได้นะบ่บางคนก็สำหรับผู้บ่มีรถมีลาก็ แบบสุกเสริญได้ไป มันก็อยากแพงได้ตลาดน้อย คันไปตลาดใหญ่ก็ขี่รถไปประมาณสิบห้านาทีพี่น้อง อันนี้แม่ต้าย่างลิ้น เขาเจ้าก็มาถางให้มันเป็ดได้นี่แขมทางนี่ รถเขาเจ้ามาถางเลย แม่ตาใช้เบิกดังมาพ่พี่น้อง ไก่เติบได้เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ ย่างลิ้นย่างหัวไปสิละ เห็นบ่ป่าเขาเจ้ามาถาง ถางให้มันเป็นบ่น่าย่านคนย่างกับบ่เป็นตาย่านนะคันบ่ถางก็หกเป็นตาย่านได้อพี่น้องเอ้ยย่างก็ได้ พระเจ้าแห่งออกหนังสือพิมพ์อยู่บอดแม่ตาอยู่อยู่คุมแม่ตาอยู่นี่ คนจับเด็กน้อยไม่ยิงสิบเจ็ดปีไปข่มขืน แต่ย่านยังจับคนร้ายบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย เป็นตาย่านได้ ยังว่าลูกแม่ตาเพิ่นย้ำค่ำแล้วบ่ให้ไปย่างไปผู้เดียวเด้อแม่เด้อว่าซั่นนี่ ค่ำแล้วก็เข้าเฮือนปิดประตู <laughs> ย่านว่าซั่นคนมัน ลอยอันพันแปลกเนาะทุกมื้อนี่พี่น้อง ว่ะ ย่างไปกับแม่ตา อืมแม่ตาก็มักมาย่างลิ้น ชมบรรยากาศอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยตะกี้ก็ได้ เห็นบ่ ไก่เติบได้เนาะพี่น้องเนาะแม่ตาย่างมากับประมาณแปดนาที เห็นบ่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นสวนเขาเจ้าที่เขาเจ้าปลูกผักปลูกหญ้า นั่นบ่ เกิดไหม มีคนเขาจะขนเครื่องมาทิ่มบ่คือเขาเจ้ามาเอาดิน นี่ก็คือสวนครัว แบบไผ่อยากเฮ็ดก็มาเซาดินเซาหยังเฮ็ดนะพี่น้อง อุ้ยเกิดแม่ตานี่แต่สิคักเนาะเข้าตลาดเขาเจ้าอีกบัดนี้นี่ มาย่างทางนี้นี่พี่น้องเอ้ย ไต่ไปแคมพี่ซะ ยังสิเข้าตลาดเขาเจ้า เขาเจ้าสิว่าตู้นี้เราไปย่างใส่มาสิว่าละ เอ๊บอุ้ยคือมาเปื้อนแท้พี่น้องบัดนี้ แม่ตาสิไปจังไดนี่นะ เอ๊บ เอ๊บ เห็นบ่นี่ก็คือสวนครัวเขาเจ้าพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดให้คนเช่าได้ อยากเช่ามาปลูกก็เช่าได้มาปลูกได้ ผู้ใดบ่มีที่ดินนะ ผู้ใดอยู่อัน อยู่ตึกอยู่อย่างแบบเราบ่มีที่ดินปลูกก็มาเช่า เช่าปลูกผักปลูกหญ้านี่ล่ะ อุ้ยอันต้นอันนี้เนี่ยออกดอกนะแม่ตานี่แพ้ขนาดเลยพี่น้องเห็นบ่ดอกเหลืองๆนะที่ว่าแม่ตาลงคลิปไปแล้ว ดอกอีหยังมีมูซ่าบ่แม่ตาก็บ่จักซื้อลืมซื้ออีกแล้วเขาจะบอกหมู่แม่ตาบอก เห็นบ่พี่น้อง มันเป็นว่าสิจักสิเห็นบ่เนาะต้องกับแสงแดด น้องเอ้ย คันหูดังได้แม่ตากับดอกนี่นะบ่ถือกันได้นี่บ่ เห็นบ่เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็น ห้องเป็นห้องเป็นตึกแบบให้ไผอยากเช่าไผอยากมาปลูกก็มาเช่าตาดิน แม่ตาก็บ่รู้จักว่าราคาเท่าใดเนาะ เช่าเป็นปีนะพี่น้อง กับพวกแมรี่เขาเจ้าล่ะพวกพ่อบ้านตาแสงบอกภาษาลาวเขาเพิ่นก็ได้แมรี่แม่ตาก็บ่จักเนาะ อัน เช่าปีปีต่อปีนะ มาปลูก เห็นบ่ก็สะวะสะเวยอยู่ก็เป็นตาย่างลิ้นอยู่ดอกเห็นบ่ค่ะนี่เขาเจ้ากระถางเป็นเบิดนี่พี่น้อง เห็นบ่เดี๋ยว เด้ ก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย คักอยู่นะพี่น้องย่างลิ้นก็ได้แม่ตาก็มักมาย่างลิ้นอยู่เห็นบ่ สวนเขาเจ้าก็ได้ นี่แหละธรรมชาติอยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่บ้านบ่อนบ้านแม่ตาอยู่พี่น้อง อากาศก็ดีดีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ บรรยากาศดีมากน่าเดินเล่นอยู่ดอกพี่น้องย่างลิ้น ออกกำลังกาย โอ้ยย่างมาเท่านี้ก็เหือแตกก็ได้พี่น้องก็แบบนี้นี่ สัวสิฮอดตลาดอย่างอีกอยู่ไก่เติบอยู่สิฮอดตลาดก็ได้ เป็นอย่างแม่ตาก็ย่างลิ้น ออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ น้องเอ้ย ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อแม่ต้าขอจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยย่างไปตลาดถ่ายธรรมชาติบรรยากาศดีๆไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งพร้อมเนาะ อืม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องท้ายคลิปนี้แม่ต้าก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องเอ้ยอีกหนึ่งแม่ต้าก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อทุกคนที่ติดตามแม่ต้าแล้วก็เบิ่งคลิปแม่ต้าเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่พี่น้องคลิปหน้า สบายดีพี่น้องเอ้ย